นะครับพบพ้อกันในช่วงที่2ของรายการลูกอีสานนะครับ
เออ ครับอืม
ลูกอีสานหลานแม่ยานะครับ
เขามา
หัวใจ
หัวใจ
ปชป. บุแล้ว
<laughs> เอียงบ่จะปอ
ครับหัวใจประชาชน
เออ <laughs> เข้ามาช่วงที่2ครับพบกับสินค้าใหม่
หัวใจ
เออ
แม่นหยังก่อน
ยังก็
<laughs> เอาสินค้าใหม่ก็เนาะ
ครับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนี่ที่แรกนึกว่ามันกล่อ
ครับ
งทีวีดิจิตอลหันไปเบื้องข้างหน้าเป็นน้ำจิ้มเด้อพี่น้องหลากหลายรสชาติสั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับ
ครับ
02 308 055
แล้วก็หน้าหนาว
หน้าหนาวครีมบำรุงผิวครับ
ผิวนะครับท่าแล้วนวลอุบหุบนะครับ
พี่น้องเอ้ย
ผัวเห็นผัวหลักผัวเห็นผัวหลงนะครับถ้าเอาไปท่าน้ำจิ้มฟ้าวันเก่ามันบ่อร่อยนะครับพี่น้องครับต้องน้ำจิ้มฟ้าวันใหม่
ครับ ครับ ฟ้าวันใหม่
นะครับเอาต้องพริกแพงกินของใหม่ๆนะครับของเก่ามันช้ำชาก
<laughs>
หมายถึงกัน
ซ้ำซากซะบ่
หมายถึงปิ้งพริกแกงปิ้งเขียดเนี่ย
ครับ
กินอะไรไปไข่เจียว
เออ
ทำอะไรเจียวไข่ ทำอะไรไข่ทอด
<laughs>
นะ
เออ
ทำอะไรทอดไข่เอาเขาเปลี่ยนให้กัน
เออ
ครับผมนะครับของเก่านะครับทางหูจักพริกแพงกินนะครับมันก็อร่อยนะครับปลาร้านี่ครับมันเฮ็ดได้หลายอย่างนี่ปลาร้าบองปลาร้าหลนนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็ปลาร้าส่งเครื่อง
ครับ
จังหน่อไม้นี่ครับเฮาเสียแกงอย่างเดียวมันก็เบื่อนะครับ
ครับ
จากแกงแล้วก็มาซุปจากซุปแล้วมาหมกนะครับจากหมกแล้วก็มาเฮ็ดอื่นๆนะครับได้หลายอย่างหลายแนวนะครับ
อืม ครับ ขึ้นอยู่กับไอเดีย
ถ้าเรารู้จักพริกแพงกินมันก็อร่อย
เพิ่นบอกว่าซอยหน่อไม้กินกับหยังก็แซ่บว่าแต่ลวกซั่น
อืม ครับ
กินกับข้าวละซองมึงดูซั่น กินกับข้าวละซองมึงดูกับผักกะเดามึงดูซั่นดอก
<laughs>
นะครับ
เออ แฮ่งบ่เข้ากันเลยล่ะ
นะครับ ครับพงพันเสื้อเพิ่นว่าจังซี่ตายายพ่อแม่
ครับ อืม
ควรสินบนอบไหว้นะครับย่อไว้ที่สูงครับพี่น้องครับ
ครับ
พลาบุญสิตามคำแนมนำอยู่ทรงเด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้าผู้ใดเฮ็ดกับพ่อกับแม่ปรารถนาอันใดคงสิลุลาภได้โดยด้ามดังประสงค์นะครับบุญคุณพ่อแม่สวมหัวนะครับ
อืม
สา
ครับสาธุ
ธุ
นะครับถ้าผู้ใดลืมบุญคุณพ่อแม่นะครับผู้นั้นก็ไปบ่ได้นะครับ
เฮ็ดหยังบ่ขึ้นอืม
เฮ็ดบ่ขึ้น
ครับ
หาบ่เกินนะครับ
ครับ
กับสา
ถ้าผู้ใด
ธุ
เฮ็ดกับพ่อกับแม่นะครับเฮ็ดบ่พ่อได้ก็ได้นะครับพี่น้องครับ
แมน
ผู้ลางคนไปเฮ็ดกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะครับพ่อแม่เจ้าของบ่เฮ็ดเด้นะครับพุ่นไปค้ำคูณพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพุ่น
อา อืม
นะครับย่านแต่เขาบ่ว่าดีนะครับ
ครับ
พ่อเฒ่าแม่เฒ่ากับแม่ของเมีย
เมียของเมีย
อืม
พ่อของเมียกับซ้ำพ่อแม่เฮาคือเก่า
นั่นล่ะ แม่น
แม่น
นั่นล่ะ
อยู่
ครับ
แต่ว่าพ่อเฒ่าผมที่ดีเด้
ก็แม่น
ครับ
นะครับแม่เฒ่าผมก็ดีนะครับเสียอย่างเดียวเราป่วยไว้
อืม
เราป่วยแต่นี่บ่แม่นว่าข่อยอยากได้มรดกพ่อเฒ่าเด้ข่อยพยายามดูข่อยอยากพยายามพ่อเฒ่าข่อยมีความจริงใจอันนี้เด้อพ่อเด้อว่า
เออ
ครับ
หมกหน่อไม้แซ่บๆอันนี้เด้อหมากทุเรียนแซ่บๆผู้ลางคนหาว่าข่อยมีเลสไน
ครับ
เออ
โอ้ยเนาะปานข่อยสิไปเอาพินัยกรรมมันบ่มีมรดกอยู่ไสดอกเดี๋ยวนี้
ครับผม
<laughs> จากหลังเทื่อเป็นเสี่ยงไว้เนาะ
อันหน้าฟังติดทางนั้นให้ข่อยซะเด้อพอเด้อซะนี่ฟังซะมันจิตห่วยให้พวกน้องๆซะ
อืม <laughs> ครับ
นะครับอันนี้แหละคือผู้ใหญ่นะครับ
มองที่มันแจนๆมองที่ดำยากๆมองเป็นขี้หินแห่แต่ว่าบังเอิญมันอยู่ติดกับถนน
อืม ฮะ ครับ
อันนั้นให้ลูกซะเพราะว่า
ครับ
เออ
ซุมน้องๆเขาดำน้าบ่ได้
ครับ
ให้ลูกสิขาย
เออ หัวใสปานหยัง
นะครับ เว้าเล่นแกมอีหลีเด้อนะครับตอนนี้เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่เด้อพ่อใหญ่พงษ์
ครับ อืม
มาเบิ่งเรื่องอันนี้เนี่ยจักหน่อยพ่อใหญ่ตั้มนะครับ
ครับ
เรื่องหยังล่ะ
เรื่องความสวยความงามนะครับ
ครับ
เรื่องนักศึกษาเนี่ยแหละครับอยากหุ่นดีนะครับคือพ่อ
อืม
อืม
ใหญ่จ่าพงษ์เนี่ยนะครับอยากผอมนะครับอยากหุ่นดีนะครับต้องกินยาลดความอ้วนนะครับ
ครับ
อืม
ปรากฏว่ากินแล้วเป็นยังไงครับพี่น้องครับ
อืม
ซอกตายดับค่าห้องบ่มีผู้ใดเบิ่งเลยบาดนี้ครับพี่น้องอยู่ไสละบาดนี้ครับมาไปนำกันนะครับคันผมบ่เว้าพี่น้องก็บ่ฮู้นะครับ
โอ้ยเนาะ
ครับ
ก็บ่เลี้ยว
พ่อใหญ่ต่ำพ่อใหญ่พงษ์ก็บ่ฮู้นะครับผมจำเป็นต้องบอกสู่พี่น้องฟังนะครับร้อย
หวีจะลอยแห้งเลยต่อลอยค่อยๆก็ได้น้ำไหลมันฟงใส่ข่อย
นะครับร้อยตำรวจโทศิริศักดิ์นะครับอินซิดนะครับอินซิดร้อยเว้นนะครับสน.ทองหล่อนะครับรับแจ้งเหตุหญิงต่างชาติเสียชีวิตภายในอพาร์ตเมนต์นะครับอพาร์ตเมนต์เดอะเหมบงบริษัทเพิ่นว่าเด้ขนาดสิเป็นเหมบงแม่นบ่พ่อใหญ่พงษ์
อืม
แม่นครับ
ครับ
ครับถนนทางรถไฟสายเก่าแขวงพระโขนงเขตคลองเตยนะครับไปตรวจสอบพร้อมด้วยพันตำรวจเอกนะครับชูตระกูลยศมาลีนะครับผู้กำกับการเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแพทย์เวรนะครับแพทย์เวรจุฬานะครับแพทย์เวรโรงพยาบาลจุฬานะครับ
ครับผม
และมูลนิธิร่วมกตัญญูกะที่เกิดเหตุเป็นอาคารห้องพักให้เช่านะครับสูง8ชั้นภายในห้อง เลขที่3 835กระพบประตูถูกล็อกครับพี่น้องครับจากด้านในเจ้าหน้าที่จึงใส่เครื่องมือนะครับทำลายลูกบิดแล้วก็พ่อนอสอหวงนะครับนอสอหวงจิ้นนะครับหวงจิ้นหยาน
ครับ ครับ
อายุ23 ปีนะครับเป็นชาวจีนเสียชีวิตในสภาพเปลือยบนเตียงที่นอนนะครับพญาจาพุ่งไปเบิ่งกันนะเปลือยแบบใดเนี่ยนะครับ
โอ้ยเว้ยสยองดอกนี่
ครับเปลือยสยองบอกนอนนุ่งกางเกงในนะครับลายดอกสีขาวตัวเดียวนะครับตรวจสอบในช่องคลอดนะครับพบกระดาษทิชชู่นะครับยาวประมาณ1ฟุตยัดไว้นะครับแต่บ่พอการถูกทำลายแต่อย่างใดครับพี่น้องครับ
อืม ครับ
นะครับข้าวของกับบ่มีการลื้อกระจัดกระจายเอาลื้อนะครับคือข้าวของเครื่องใช้ในห้องกระจัดกระจายพัดลมเปิดทิ้งไว้นะครับพี่น้องครับนอกจากนี้ก็ยังพบยาชนิดเม็ดบ่ทราบชนิดว่ามันเป็นยาจำนวนอิหยังบ่ครับบ่รู้จักว่ายาอิหยังนะครับเป็นจำนวนหนักว่างไว้ปลายเตียงคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ1วัน
อืม
ครับ
เจ้าหน้าที่จึงรวบรวมหลักฐานนะครับก่อนที่จะนำศพส่ง พิสูจน์โรงพยาบาลจุฬานะครับนี่นักศึกษานะครับเพิ่นกินยาลดความอ้วนนะครับ
อืม
ครับ
จากการสอบสวนของเพื่อนของผู้ตายนี่นะครับก่อนสิตายก็เล่นไล่คุยกันอยู่เด้นะครับส่งไล่ไปส่งไล่มานะครับหัวเราะอีกแอกเอียกเรื่องลดความอ้วนนี่แหละครับพี่น้องครับอยู่ซื่อๆก็เงียบไปนะครับ
Overload ครับ อา ครับ
มาเบิ่งอีกที่หนึ่งกับเพื่อนตายไปแล้วนะครับ
ครับ
นี่แหละมันน่าเป็นห่วงนะครับข่อยก็อยู่สั้นแปดคือกัน
ครับ
นะครับนอนผู้เดียวคือกันบางที่ข่อยก็ย่านข่อยถวายไปสินะ
บ่แม่นอยู่อะพาร์ตเมนต์เดียวกันเลยติหนิ
ครับ
<chuckles>
<laughs>
โอ้ น่าสงสารนะครับ
ครับผม
ครับ
นี่นะครับ
น่าสงสารมากครับ
เขาก็ขอแสดงความเสียใจนำ
ลางเทื่อครับผมลางเทื่อ
ครับผมพี่น้องชาวจีน
ครับ กินหลายโพดก็
นักศึกษา
นะครับจั่งว่าล่ะครับ
ครับ
แต่ว่าวัยรุ่นไทยเดี๋ยวนี้นิยมสั่งซื้อยาลดความอ้วนทางอินเทอร์เน็ต อันนี้อันตรายนะครับฝากเตือนเลย
เอาจังสี่ครับมาซื้อแล้วพ่อใหญ่ทอนะครับพี่น้องครับ
<chuckles>
2 ครกเท่านั้นนะครับตำมะขามหน่อยแล้วครับ รับรองว่าจอยท่านตาเห็นเลยนะครับพี่น้องครับตาโกนจากวัก
เออ
โอ้ยมันก็ฉีดแตกแล้วกินตำมะขามมันไม่เนาะกระเทยให้คือบ่บอกกินตำบักเกียรถซั่น
ครับ เออ
<laughs> ตำมะขามนี่ครับเจ้ากินติดต่อกันสองมือกันเจ้าบ่จอยมาปาดข้อข่อยหลด
มันก็กินหยังบ่ได้ตอนแล้วเว้ย
<laughs>
เออเอาเป็นว่าควบคุมอาหาร
อืม
ยับยั้งชั่งใจให้ดีๆนะครับ
อืม ครับ
เรื่องนี้ข่อยบ่กล้าบอกนำหมู่
อืม
<laughs> หุ่นบ่ดีบ่มีสิทธิ์เว้านะครับ
แกข่อยผู้อ้วนๆไปขายยาลดความอ้วนไผสิซื้อนำข่อยเนาะ
<laughs> เอาวันนี้มาเบิ่งเรื่องของอันนี้ก็อันตรายนะครับเพิ่นบอกว่าแห่รอกระทืบนะครับทำแผนมือปืนยิงกราดวงไฮโลว่าซั่น
ครับผม
ห่วย
เออ จักดีจักฮ้ายล่ะครับเห็นเพิ่นเล่นไฮโลกันอยู่เอาปืนไปยิงกราดว่าซั่น
ครับ เขากำลังเรียนกศน
<laughs> เรียนนับเลขดิ
65 60ว่าซั่น
มาเบิ่งกันครับ
60 60
จาก Daily News ฮะจากกรณีที่คนร้ายครับเพิ่นใส่อาวุธปืนสงครามนะครับการยิงผู้เล่นพนันวงไฮโลนะฮะที่บ้านเลขที่153หมู่ที่14ตำบลหนองถุงอำเภอกระนวนครับจังหวัดขอนแก่นจนเหตุให้มีผู้เสียชีวิต2รายนะครับบาดเจ็บอีก10รายฮะจากการตรวจสอบเพิ่นก็ทราบชื่อผู้ก่อเหตุก็คือนาย3เพชรนอกอายุ32ปีเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นนี่แหละครับตำรวจเพิ่นก็เลยออกหมายจับพร้อมติดตามตัวผู้กระทำความผิดจนเมื่อวันที่3พฤศจิกายน2557ที่ผ่านมานี่แหละครับ พ่อของคนร้ายเพิ่นก็ได้ติดต่อนำลูกชายเขามามอบตัวเจ้าหน้าที่ก็เลยทำการจับกุมผู้ก่อเหตุได้แล้วก็สืบความคืบหน้านะครับวันที่4ทางด้านพลตำรวจตรีจิตจรูญศรีวณิชนะครับผู้บังคับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นกับพร้อมด้วยพันตำรวจเอกกฤติเดชวิรัตกิจนะครับผู้กำกับการสภ.กระนวนร่วมกันแถลงข่าวจับกุมโตนาย3หลังจากควบคุมได้ที่บ้านเลขที่133หมู่ที่4นะครับบ้านค่ำคึงตำบลหัวนาค่ำอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเบื้องต้นให้การรับสารภาพครับว่ากระทำผิดจริงเนื่องจากบ่พอใจคนในวงพนันไฮโลว่าซั่นที่เว้าจาดูถูกถากถางหลังจากที่เจ้าของเสียพนันไปกว่า 10,000 บาท
อืม
สำหรับประเด็นที่ว่าเป็นอย่างคือยิ่งใส่ผู้เล่นรายอื่นๆที่บ่เกี่ยวข้องด้วยนั่นผู้ต้องหาก็ให้การว่าตั้งใจสิยิงคู่กรณีจริงๆแต่เพราะปืนลั่น เพิ่นก็เฮ็ดให้เกิดเหตุบ่คาดฝันขึ้นโดยกระสุนไปถือผู้อื่นที่บ่ได้เกี่ยวข้องหลังจากปืนลั่นไปแล้วด้วยความตกใจจึงฉวยเอาเงิน 1,000 บาทรีบหลบหนีออกไปทันทีนะครับก่อนที่สิมีการตัดสินใจเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่เนื่องจากเกรงว่าอาจถูกวิสามัญฆาตกรรมได้
อืม
ภายหลังการแถลงข่าวเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาก็คือนายคนนี้แหละครับไปเฮ็ดแผนประกอบคำรับสารภาพกับปรากฏว่าทางกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่กว่า200คนนะครับมามุ่งเบิงนะครับพร้อมตะโกนด่าทอสาปแช่งกันเสียงดังกึกก้อง ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยเร่งประชาสัมพันธ์ว่าห้ามทำลายผู้ต้องหาบ่เช่นนั้นสิมีความผิดไปนำขณะเดียวกันก็เร่งทำแผนนะครับพร้อมกับพาผู้ต้องหาออกจากพื้นที่โดยเร็วจังใดก็ตามครับการตรวจสอบนะครับของแหล่งข่าวเพิ่นบอกว่าในอำเภอกระนวนมีการลักลอบเล่นการพนันนะครับดังกล่าวสิเฮ็ดกันเป็นกลุ่มเฉพาะผู้เล่นที่รู้จักกันเองมีการประสานงานจากเสี่ยกวง
อืม
ทางโซเชียลมีเดียโปรแกรมไลน์ว่าสิมีการเล่นหมองใดบ้านอิหยัง
อืม ครับ
มือใดส่วนใหญ่นักพนันก็สิมักเล่นกันในหมู่บ้านนั่นแหละครับที่มีชั้นเดียวอยู่กลางชุมชนเพราะสิมีบ้านข้างเคียงเป็นหูเป็นตาให้ว่าซั่นว่า
ครับ
อันนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า เล่นกันบ่เกรงกลัวอำนาจหรือการประกาศของคสช.นะครับเพิ่นก็เลยต้องให้มีการปราบปรามกันอย่างจริงจังต่อไปเพราะมีผู้มีอิทธิพลในท้องที่อยู่
ครับ ครับงานศพแถวอุดรเล่นบ่ได้ที่คู่มือนี่ครับ
นะครับ ครับ
ครับ
ทหารเพิ่นเข้มงวดนะครับเพิ่นบ่ให้เล่นนะครับเป็นศพกับเป็นร่วมแตะกอนนี่เล่นได้นะครับกลางเต็นท์เล่นไปซื้อว่าไปงั้นนะครับไปเป็นหมู่เป็นพวกญาติผู้เสียชีวิตพญาจาพง
อืม ครับ อืม
นี่แหละครับนี่วงแตกเที่ยวนึงคืออยู่บ้านผมเหมือนกันนะครับหมู่เดียวกันนี่แหละครับเมื่อหมู่น้ำกันฮักกันแย่งกันเล่นไฮโลนี่แหละเพิ่นนี่เต็งตึ้มลงไปเลยครับเต็งตั้มลงไปหมอนี่สิยักบาดนี่ครับอย่าไปยักของกูว่าซั่นเด้กูบ่ให้ยักว่าซั่นหมอนี่กระสุนแหละครับไปใส่กูสิยักบ่ได้ตั้งแต่เมียมึงกูยังยักมาแล้วว่าซั่นว่า
ครับ ฮะ เออ ยักษ์ เออ
อ่า
ตั้งแต่เมียมึงกูยังยักมาเป็นเมียกูแล้วว่าซั่นว่านะครับศูนย์ให้กันซะแล้วนะครับ
อ่า
มาถึงเทื่อบัดนี้เออ
ฆ่ากันฆ่าวงนะครับ
ครับ
อืม
ภาษาเงินไปยังกูสิยักบ่ได้ตั้งแต่เมียมึงกูยังยักมาเป็นเมียกูว่าซั่น
นั่น
นี่แหละครับนี่แหละครับมันเป็นจังซี่เด้พี่เนี่ย
เขาเอิ้นว่าปากผ้าจน
อ่า ครับ
นะครับ
นะครับอีหลีแล้วการพนันเนี่ยบ่เคยเฮ็ดให้ไผรวยคือข่อยไปซื้อเลขข่อยก็ทุกข์
อืม
ครับ
ทุกข์มอดยอดหัวเปียกข่อยก็เซาซื้อเลขมาแต่พุ่นล่ะแต่ว่าข่อยก็หยอดจักหน่อยอยู่ดอกลอตเตอรี่
ครับ ฮะ ซื้ออยู่ดอก 10บาท 20บาทก็ว่าไป
ครับ คนมันเสียนี่มันบ่ได้ย่านผู้ใดเด้ครับยืนทรงลงมือจกธงคำแอลทีรี่แล้วครับโทรศัพท์หาญาติพี่น้องแล้วครับพี่น้องครับอยู่ไสบาดนี่นะครับ
อืม อ่า อ่า
เอ้ยข่อยเห็นตั้งแต่บักอันนึงอยู่บ้านข่อย
ใจก็ใหญ่
ครับ
ญาติละอาวว่ายักเบิดครับเงินอยู่ในหมู่หันบ่ฮู้จักว่าเป็นของไผนะครับเอา
ใจก็ใหญ่บ่
เออ
มามันเบิดมันเสียแล้วเด้ครับพี่น้องครับนี่แหละครับข่อยว่าแล้ว
ครับ อืม
ยืมเลยนะเอาข่อยสิใส่ดอกใส่มื้อใดมื้ออื่นว่าซั่น
ครับ อืม
มื้ออื่นข่อยให้อยู่ดอกเอาบ่ต้องห่วงฮอดมื้ออื่นก็มิดจัดว่าซั่นนี่
เออ
ครับ
คือวงพนัน
ครับ
นะครับถ้าเฮาเสียแล้วมันจะตามทุนคืนถ้าจะเสีย
อืม
1,000 ก็อยากเอาอีกเรื่องนะลอยเมียมา
ครับผม
1,000 ซั่นเสีย 1,000 ยืมได้เอาซั่น
อืม
ครับ
ถ้าจะได้ 2,000 ซั่นเอาไปเอามามีแต่เสียนักหนา
คือตะว่าสิได้ไปทั้งนาครับพี่น้องครับเศร้านะครับพี่น้องเพิ่นบอกว่าคันเศร้าเล่นขี่ได้นี่ก็คือสิอยู่ดีมีสุขนะครับ
ครับ ครับ
ขี่ตัว
อืม
ขี่การพนันนะครับขี่ต่างๆนั่นแหละครับขี่
ครับ
ขี้คร้านอืม
เล่นขี่โบกขี่ไพ่นะครับให้เศร้าเล่นนะครับบรรดาขี่นี่บ่ดีจักอย่างจัก
ครับ ครับ
ฮะ
แนวนะครับพี่น้อง
แต่ว่าบัดนี้ขี่ที่ดีบัดนี้
ขี้หยัง
ให้เล่นขี่ควายปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกบัดนี้เอาไปใส่ไห้เอาไปใส่นา
<laughs> เออ เอ อขี้ ควายขี้ไก่ขี้หมูขี้
ครับ
ให้เล่นขี่ซีกบัดนี้ขี่ซีกคุณอยากรู้ขี่ซีกอะ
เออ น้ำขี้สีก
ครับ
บัดนี้ขี่ซีกเห็นว่าเจ้าสาวว่าน้ำเน่ายังมีเงาจันทร์ขี้ซีกก็มีประโยชน์ถึง
น้ำคลำ
ครับ
แม้ว่าตัวมันจะดำจะเป็นดำคล้ำแต่มันก็มีประโยชน์อยู่ในตัวมันนะครับ
ครับ
ครับ
เอาไปเฮ็ดปุ๋ยเด้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับจังปุ๋ยข่อยเนี่ยเว้ยเดี๋ยวนี้มักคักเลี้ยงปุ๋ย
ครับ อืม
งามบ่คัก
ครับ
ตะกี้บ่เคยมักเลี้ยงปุ๋ยแต่ว่าไปเห็นต้นไม้งาม
ครับ
ครับ
ไปเห็นพี่เห็นน้องโอ้ดีตัวมันเป็นประโยชน์กับมนุษย์มันก็ต้อง
ครับ
ครับ
ปุ๋ยใส่ต้นไม้
อืม
ปุ๋ยใส่หัวใจคนก็คือธรรมะ
อืม
ครับ
อา
มันกับของควบคู่กันนะครับ
ครับ
ครับ
อ่ะบาทนี้
ก็คือจังเพิ่นวางสิล่ะพ่อใหญ่จ่าพง
ครับผม
บ้านจะงามก็ต้องทาสีแม่นบ่
อา
แมน
สตรีจะสวยก็ต้องทาปากนะครับ
ครับ
ครับ
คนปากแหว่งแม่นท่าจังได๋ก็บ่งามนะครับก็คือจั
อ่า
<laughs>
งพืชไม้เฮานี่แหละนะครับ
ครับ
เออ
ต้องมีได้กินปุ๋ยต้องได้กินอาหารเสริมนะครับว่าท่านสิใส่ปุ๋ยยี่ห้อหยังก็ตามสร้างนะครับ
ครับ
แมน
อืม
เฮาย่างขึ้นภูขึ้นเขานี่ลองเรากินเอ็มร้อยสักขวดสิครับ
ครับ
ย่างดอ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 งเลยนะครับกับผู้บ่กินเด้ครับบาดนี้นะครับ
อืม
ปีนก้อนหินก้อนเดียวก็เซาหาบๆแล้วครับมันก็
อืม
มันก็คือต้นไม้บ่ฮดน้ำแล้วนะ
มีประโยชน์
ครับ
เออ
ก็คือคนบ่ได้กินข้าวกินน้ำอันนี้มันเป็นอาหารเสริม
อืม
อ่ะบัดนี้มาเบิ่งข่าวนี่กันมั่งนะครับข่อยสิควมไปข้าวเก่ารถเพราะว่ามื้อนึงข่อยควมไปแล้ว
เออ
ครับ
คันบ่ควมไปบัดนี้เพิ่นก็สิว่าย่าง ไปก้าวทีละขั้นนี่ขึ้นบันไดบ่
เออ ครับผม
เออ
ใกล้แล้วจะดำเนินบอกว่าก้าวไปทีละขั้น
อืม
อันนี้มาเบิ่งข่าวนะครับการจับการลักลอบจำหน่ายประทัดยักษ์ก็คือตะโพกนั่นเองอันนี้จากหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับไปเบิ่งทางด้านพันตำรวจเอกวรพงษ์คำลือผู้กำกับการ สืบสวนสอบสวน3กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธร5ได้แถลงการจับกุมนายลัทธพลนะครับนายลัทธพลสมฤทธิ์อายุ49ปีเป็นชาวเชียงใหม่พร้อมทั้งของกลางเป็นดอกไม้เพิ่งครับเป็นชนิดประทัดปิงปองปาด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  25,100 นัดผู้เด้
อืม
แล้วก็เป็นดอกไม้ชนิดเพลิงนะครับเป็นดอกไม้เพลิงชนิดที่มีเสียงดัง400 นัดแล้วก็เพิ่นจับได้อยู่ไสครับจับได้อยู่ภายในร้านจำหน่ายสังฆภัณฑ์ชื่อร้านน้องมากนะครับเลขที่ 67/4 หมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งต่อมอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่สืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่มันสืบทราบมาว่าร้านนี้ขายของผิดกฎหมายว่าซั่นว่าบ่ได้รับอนุญาตอยู่แล้วเพิ่นก็เลยเข้าไปตรวจค้นพอเข้าไปตรวจค้นแล้วบัดนี้ครับเพิ่นก็เลยไปพบเจ้าของบ้านก็คือนาย
อืม
ลักษพลเป็นเจ้าของบ้านเพิ่นก็เลยขอคนแน่ไปพ้อของกลางเอาไปเสี่ยงไว้อยู่ในห้องเก็บของแน่นะครับเอาไปไว้อยู่ชั้น2แน่นะครับเอาไปมาเพิ่นก็เลยควบคุมตัวนะครับไปที่โรงพักแล้วก็พร้อมทั้งของกลางพยานหลักฐานไว้เรียบร้อยจับได้โดยตำรวจอันนี้บ่ได้
อืม
ครับ
จับได้โดยระบบนะครับ
ครับผม
อืม
อันตรายนะครับผู้นี่นะครับผู้ใดไปลักลอบเฮ็ดเห็นบ่ผมบ่เห็นว่าผู้ใดเจริญนะครับถ้าในโดนนะครับระเบิดตุ้มตามขึ้นตายทั้งลูกเจ้าของตายทั้งเมียนะครับเสียหายหลายแสนนะครับเบิดล่มละลายเลยพ่อใหญ่ต่ำเพราะฉะนั้นหากินอยู่มองๆแม่งๆนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
ครับ
คือตะเกียงเนี่ยนะ
แมน
อืม
อยู่มะเมาะแม่
ถ้าผู้ขายบ่มีเอามาขายผู้ซื้อก็ซื้อบ่ได้
ๆ
นะโดยเฉพาะเด็กน้อยบ้าน
นะครับ
ไทบ้านเรานั่นล่ะครับมักแท้ๆเป็นหยัง
ว่า พ่อใหญ่บรรหารลาปันตอนไม่เอาวะ จัดงานสุพรรณ
งั้นมันก่อนเพิ่น
เออ
จัดงานอยู่สุพรรณรับรองไม่มีการจุดพลุว่าซั่นพ่อใหญ่บรรหารนะครับเจ็ดมังกรร่อนบัดเลยมือนะ
ครับ อืม
<laughs> เพิ่นมาสิเฮ็ดให้มันยิ่งใหญ่นะครับพ่อใหญ่บรรหารห้วย
เออ พิพิธภัณฑ์มังกรพู้นเด้เออ
หมู่แลนำกับว่าท่านขายเหียนๆ
ครับ อ้าวแซว
ต่อไปกวนมูเลยนะครับเพิ่นว่า
ไปก่อนหมู่เล่นวะ
เออ
ตาปานนั้นเพิ่นยังบอกว่าบ้านในหลังที่ไม่พังเป็นเพราะมังกรคุ้มว่าซั่นเพิ่นว่าจังว่าเด้อันซุ่มมันพังนั่นเด้บัดนี้
เออ ครับ
มังกรก็ลบแล้ว
อืม
มังกรกับย่านคือกันนะต่อพวกเนาะเว้ยล้อมึงแม่
แต่ว่าความเชื่อของพี่น้องชาวจีนเพิ่นเชื่อเรื่อง
ครับผม
ขับ
มังกร
มังกร
มังกรถือว่า
ทอง
ครับ
เป็นความเชื่อ
สิงโตทอง
ครับผม
ครับผมนะครับ
ครับ
นะครับ
ช่วงที่เราไปเยาวราชนั่นเด้ครับ
ครับผม
ครับ
เอาต้องเอาสิงโตนำหน้ามีมัง
สิงโตเป็นสัตว์นำโชคของ
กรครับผม
ครับ
พี่น้องเชื่อ สายจีนเป็นมีความเชื่อมังกรคือสัตว์ที่ยิ่งใหญ่เด้สัตว์
ครับผม อืม
ครับ
นำโชค
ครับ
นะครับ
ยังมีพอเวลาอยู่ครับพี่น้องครับ
ครับยังพอมีเวลา
ครับผมสิพาพี่น้องไปกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับไปยังบาทนะครับไปเบิ้งคนใจบาปนะครับ
ครับผม
จะมีเงินกันเราจะ
พี่น้องครับ บ่ได้เสียค่ารถบ่ได้เสียค่ารถ
ตีกันเสียกันแล้วก็ว่าไปก็มีอยู่ร้อยเดียวก็ว่าไปดิ
ไปน้ำข่อยเลยนะครับ ปิ้งคือพญาท่อนคือเพชรพญาท่อนนี่ <laughs> เผาพริกเผาเกลือสาบแซงนะครับโจรขโมยพระนะครับพี่น้องครับ
ครับอืม
ครับ
กรณีคนไล่ใจบาปนะครับนี่ว่างยาพระสงฆ์นะครับโอ้ว่างยาพระนะครับพี่น้องครับ
ครับ
วัดวิเศษชัยยารามนะครับบ้านบึงวิชัยตำบลบึงวิชัยอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ครับ
ครับ
บ้านแม่แย่รัชดาพรแก้วสนิทตัวเนี้ยนะครับ
ครับผม
อืม
บ้านเอื้อยข่อยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ขโมยนะครับได้ขโมยพระพุทธรูปปางสะดุ้งม่านนะครับเนื้อทองสำริดแท้ๆเลยพ่อใหญ่พงษ์นะครับอายุเก่ากว่าประมาณ150ปีซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองนะครับ
ครับ
ที่ชาวบ้านเคารพบูชากราบไหว้มาหลายปีแล้วครับพี่น้องครับ มาตั้งแต่บรรพบุรุษคนแล้วครับพี่น้องในความคืบหน้ากันในการติดตามนะครับตัวคนไล่นี่ครับและ นำพระกลับขึ้นมานี่สู่วัดนี่ บ่มีความคืบหน้า
ครับ
นะครับตำรวจก็ไล่วี่แววนะครับโจรก็บ่ฮู้จักว่ามันเอาไปไสนะครับ
ต้องไปหาจ่าพนมจ่าพนมแล้วตามหาองค์บาทพ่อเ
อืม
ครับ
พราะฉะนั้นไปหาจ่าพนมตามพ่อแน่นอน
ครับผม นี่แหละครับด้วยความเชื่อนะครับของนี่แหละภูมิปัญญา
เออ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านนอกเขานะครับเผาพริกเผาเกลือสาบแซงนะครับภายใน 3 มื้อนะครับถ้าโจรบ่เอาพระมาขึ้นนะครับ
ครับ อืม
ภัยวัดนะครับสิ่งนี้อันเปลี่ยนไปนะครับสาบแซงกันนะครับ
นั่น ครับ
ขอให้เมียมึงมีผัวหน่อยนะครับขอให้ลูกมึงเรียนหนังสือบ่จบนะครับแล้วก็ขอให้ตัวผู้เอาไปนี่
ครับ
อันนี้คือคำสาปแสงในการเผาพริกเผาเกลือ
คำสาปแซงนะครับ ใช่
คนโบราณมีความเชื่อว่าถ้าเครียดกันคักถือดนฟื้นเข้าวัดแล้วก็เผาพริกเผาเกลืออู้มันเป็นตะยานเนี่ย
ครับ
ครับผม
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเรื่องแบบนี้ผมยัน
ครับ เป็นอีนี้เลยพ่อใหญ่ต่ำพ่อใหญ่พงนะครับ
นะครับ ครับ
หลวงพ่อพาเฮ็ดเลยตัวนี้
พาเห็นเลยนะครับอันนี้เผาพริกเผาเกลือนะครับ
อืม
ครับ
สาบแซงนะครับคนใจบาปใจมั่น
ขนาดพระพุทธรูปยังจะได้เพราะฉะนั้นก็ต้องไปปรึกษาขุนเดช
ครับ
ครับ
ข่อยก็ต้องไปหาผู้กองยงหยุด
ผม
เออ
ยัง
และก็น้องบัวทองมาปกปักรักษาไว้
สิเอาแท้ๆก็ตัดเอาเต้าหัวไปคือจะ
บ่ได้หัวกับบ่ได้
เอาเถอะ เ
ขุนเดชน้ำขาอยู่กับเอาเต้าหัวนั่นล่ะ
เพราะว่า
นะครับผู้กองยงหยุดน้ำจับกับซุ้มเอาเต้าหัวนั่นล่ะนี่
มันมียุคสมัยหนึ่งที่ทางสุโขทัยเองก็มีโจรกลุ่มประมาณจั่งซี้นะครับอันนี้ก็ไปทางอีสาน
ครับ
ครับผม
โอ้เป็นตาน่าเสียดายนะครับเพราะว่าเป็นของเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองเพิ่น
ครับ
เอามาคืนซะ
แม่นเอาไปไว้ใช้
แมน
เออเอามาคืนซะ
ในมุมโลกนี่ก็หูจักว่าครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นมีสัญลักษณ์มีประทับตาไว้นะครับ
อืม ครับ
มีอย่างเดียวที่หาบ่พอก็คือเครื่องบินมาเลเซียลำนั้นแหละครับ
อืม
แมนแต่ว่าข่อย
เออ
นอกนั้นหาได้เบิด
หูอยู่เด้ข่อยหูอยู่เด้มันไปไส
นะครับตกอยู่หนองหานสกล
ไปใส่
พูดตกอยู่ไกลๆพุ่น ตกอยู่พูด
ตกอยู่ตั้งโพนเอออะ
ไปเบิ่งโหลดอยู่แถวหนองหานน่ะ
ครับอีกข่าวหนึ่งนะครับได้อยู่เด้อเรื่องของเวลา
ครับผม
เพิ่นบอกว่าเรื่องของน้ำท่วมนะครับชาวนาท่าตะโกเศร้าหนักเจอน้ำป่าทะลักท่วมทุ่งนะครับ
อืม
ข้าวหอมมะลิเสียหายกว่า 2,000 ไร่นะครับจาก ASTV ผู้จัดการออนไลน์นะครับนายอำนาจผู้กำจัดครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 ตำบลสายลำโพงอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับเพิ่นเปิดเผยว่าขณะนี้ที่หน้าในตำบลสายลำโพงถูกน้ำป่านะครับเทือกเขาเพชรบูรณ์ ไหลทะลักลงมาท่วมประกอบกับมีฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับส่งผลให้น้ำท่วมขังมาโดนกว่า1สัปดาห์แล้วนะครับเกษตรกรบางรายได้สูบน้ำออกจากที่นาแต่ด้วยปริมาณน้ำที่หลายและก็ยังมีน้ำไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องจึงบ่สามารถที่สูบออกทัน ต่างจากปีก่อนๆครับสามารถรับมือได้นะครับเหตุให้ชาวนา ที่มีปลูกข้าวหอมมะลิมีที่กำลังสิเก็บเกี่ยวเนี่ยแหละครับได้ในอีกบ่กี่มื้อนี่เสียหายกว่า 2,000 ไร่จากพื้นนาทั้งเบิด 5,000 ไร่นะครับส่วนมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกำลังอยู่ระหว่างช่วงการประเมินพอเขาที่จมน้ำนะครับแม่จะทำการสูบน้ำออกแล้วก็เก็บเกี่ยวกับบ่สามารถที่เก็บเกี่ยวได้ตามผลผลิตที่ปีก่อนๆนะครับก็เขาก็บ่ได้ราคา
ครับผม
เขามันแซ่น้ำนะครับเขากำลังเหลืองอลามจังซี่นะครับถ้าแซ่น้ำแล้วก็เม็ดก็หักนะครับแม่นเอา
เขาแซ่น้ำ
มันเน่าบ่ไฟเถาะ
บ่เน่าครับ
ครับ
บ่เน่าบ่
ถามบ่เน่าครับแต่ว่าเม็ดมันสีดำนะครับเอาไปสีมันก็บ่ได้คุณภาพพอ
ครับ
ครับ
ยจาพงนะครับ
เขาบ่งาม
ผม
เขาบ่งามนะครับไปสีมันก็สีมุนนะครับ
ครับ
ครับ น้ำท่วมเขาว่าดีกว่าฝนแรง
อืม
พี่ว่าน้ำแห้ง ให้ฝนแรงสยังดีกว่าบ่อยากให้แม่มันทั้งน้ำท่วมหมดละ
เออ
ครับผม
บ่อยากให้แม่มันทั้งฝนตกหมดละ
ครับ
ครับอยู่อีสานผัดแรงนะครับพากัน
ให้ตกธรรมดาอย่าให้แรง
ครับ
สูบน้ำใส่เข่ากันนะครับเข่าทอกออกมาแล้วนะครับกำลังสิสูบลูบซิบรีบเนี่ยครับกำลังยิงแขวนี่ครับน้ำได้แห้งออกไปแล้วก็กลางพรรษานะครับตอนนี้บ่ได้เกี่ยวนะครับบ่ได้เกี่ยวนะครับบ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
อืม ครับ อืม
ครับ
ครับเวลาเขายังเหลือพ่อบาดนี้ผมสิเว้าอันหนึงสู่ฟังนะครับ
ครับ
ครับผม
พี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่ส่ง SMS เข้ามานะครับบอกว่าอยากได้เสื้อจ่าเถาะจังเลยนะครับเอานะครับเริ่มต้นที่500
ครับ
บาทนะครับพี่น้องครับ
โอ้ย มาที่หาเงินเร็วแต่ผู้เจ้ากระไดมาหาไงแต่หาเงินไหม
ส่ง SMS เข้ามานะครับเริ่มต้นที่500
เออ
บาทนะครับส่ง
แต่จริงๆเขาพ่อสิมีอยู่2-3โตอยู่นะครับเอ
ครับไม่เยอะนะครับไม่เยอะไม่เยอะผู้ใดอยากได้ก็โทรหาจ่าเถาะนะครับเดี๋ยวจ่าเถาะจัดส่งให้ฮอดบ้านนะครับ
อ ครับ
ห่วยกันจ้าเถาะขายได้ข่อยก็จะไปขนอยู่สารคามขึ้นมาขายกันเหรอวะ
นะครับ พ่อใหญ่พงษ์จะเคยมีเพื่อนบ่
วิ่งหาบ่เนาะเกิดเป็นคน
ครับพ่อใหญ่ตั้มเคยมีเพื่อนบ่
นี่ตัวเนาะ
มีครับ
นะครับพี่น้องผมเชื่อว่าพี่น้องเคยมีเพื่อนนะครับ
อืม
ครับ
มันสิมีนะครับแบบลักษณะเพื่อนที่ไม่ดีมี4
ครับ
ครับ
ประเภทนะครับ
อ่าเป็นจังได
เรียนแน่
มีเพื่อนที่ดีกับ4ประเภทคือกัน
ครับ
ครับ
เพื่อนที่บ่ดีมีลักษณะ4ประเภทพ่อใหญ่เจ้าเพื่อนปอกลอก
ครับผม
ครับ
นะครับ
เพื่อนปอกลอก
ลักษณะของเพื่อนปอกลอกก็คิดเอาแต่ได้นะครับ
อืม ครับ
ย่อมเสียน้อยนะครับโดยหวังสิเอามากนะครับนี่นะครับคือเพื่อนปอกลอก
ครับ ครับผม ข่อยนี่ว่ามันปอกคือปอกบักม่วงเห็นไหมปอกลอกคือหลอกปอนี่ว่าแม่นตัวเนี่ย
โตมีไพ่นะครับจึงมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนะครับ คบเพื่อนเพราะเห็นแก่ประโยชน์
ครับผม
อันนี้คือเพื่อนชนิดแรกเพื่อนปอกลอกนะครับ
ครับผม
เพื่อนชนิดที่สองนะครับดีแต่พูด
ดีแต่พูด
อืม
นะครับดีแต่เว้านี่ครับพี่น้อง
บ่ยอมฟังเลยอืม
ครับ
ดีแต่ยกย่อนะครับ
แต่บ่ซอย
ยกย่อปอปั้นพ่อของเบิดแล้วค่อยมาคุยนะครับ
อืม ครับ
ครับ
โอ้ยแต่ใครกูออกมาให้มึงน้ำสัตตะกี้มึงบ่ไปไว้โอ้โห
<laughs>
เว้าดี
ย่องกินของมูนะครับพี่น้องครับเพื่อนแบบนี้หวังประโยชน์จากเพื่อนนะครับคือบ่ดี
เออเออเออ แมน
อืม
ดีแต่เว้านะครับคันกูได้มาน่ะกูสิให้มึงดอกกูสิปันมึงนำดอก
ครับ อืม
ถ้าปันจริงๆเนี่ยคือยังเพื่อนอยู่ยังก่อนที่ถูกเลยอยู่ชลบุรีนะครับ
อา
ครับ
53 ล้านปันให้หมู่6 ล้าน
โอ้
นั่นคือเพื่อนดีนะครับ
อืม
ของแท้ตัวนี้
นี่คือเพื่อน สามนะครับเพื่อน หัวประจบเพื่อนประจบนะครับ
หัวประจบ
อืม
จะทำชั่วก็ดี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 เพื่อนทำดีแล้วนะครับจะทำดีก็อ่อนะครับต่อหน้าสรรเสริญนะครับรับหลังนี่ทั้งตา
เออ ย่านขัดใจเขา อ่าอ่า
นินทา
ขยิบทั้งกินของมันเอาให้มันทุกข์เอามันตายเลยนี่ครับอันนี้คือ
อืม
อ๋อ
เพื่อนดีแต่เพื่อนหัวประจบนะครับ
ครับผม
ครับ
เพื่อนชวนชิบหาย
อืม
อืม
นี่ ขี่มอไซค์
นี่เจ้านี่แหละเจ้าจะพาข่อยไปปล่อยโคโยตีเด็ดขาดลอยกระทงข่อยบ่ไปเจ้าเด็ดขาด
ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ซ้อนกันไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวงไฮโลไปเฮ้ยกินเหล้าเฮ้ย
เออ อันนี้พระเพื่อนพาชิบหายเออ
นะครับ
ครับ
ส่วนเจ้าของขอเงินเมียว่าไรนะครับมึงไปยืมเงินน้ำเมียไป
เออ
ยืมเงินน้ำเมียกูนะครับกูเห็นอยู่เงินน่ะมันเสี่ยงไว้น่ะใต้หัวน่ะแต่งให้กันไปยืมนะครับนี่
<laughs> เออ
เออ
คือเพื่อนชวนชิบหายนะครับพี่น้องครับ
อา
แมน
อันนี้สี่คุณลักษณะที่บ่ดี
เพื่อนลักษณะ บ่ดีบ่ดีนะครับ
ครับ
ครับ
เพื่อนที่ดีมีสีลักษณะเบีย
อ่ะ
ครับ
ดีแบบใดเลยครับเพื่อนอุปการะพ
อืม
อ
ญาจาวงนะครับ
ครับ
ืม
เพื่อนอุป
กันระดับราชวัตรอุปการะเนี่ยครับเพราะหมู่ข่อยมันนามสกุลอุปการะเนี่ย
แม่น ครับ <laughs> อา
ครับเบิ้งเอาพี่น้องครับเพื่อนประมาทนะครับซอยรักษาเพื่อนเพื่อนประมาทซอยรักษาทรัพย์ของเพื่อนนะครับเพื่อนมีไพ่นะครับเป็นที่พึ่งของเพื่อนนะครับย่ามเพื่อนจำเป็นไม่ต้องให้เพื่อนเอ่ยปากนะครับ
อืม ครับ
บ่หูจักว่าบ่มีเงินมีทองหยิบให้รถคือจังพ่อใหญ่จ่าพงเนี่ยนะครับเอาไป
อืมครับ
5,000 เถาะจะเด้นี่เป็นเพื่อนที่ดีมากนะครับลักษณะเพื่อนอุปการะนะ
เออ
อันนั้น
นี่
ครับ
ไอ้ให้ยืมเด้อบ่แม่นให้ซื่อๆยืมเด้อยืมเด้อ
ลักษณะที่2พ่อใหญ่จ่าตั้มนะครับพ่อใหญ่ตั้มนะครับเพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์นะครับพี่น้องครับ
ครับ
ครับ
อืม
เป็นจังไรครับพี่น้องเพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์นะครับบอกความลับให้แก่เพื่อน
ครับ
รักษาความลับให้เพื่อนเพื่อนมีภัยอันตรายนะครับบ่ทิ้งเพื่อนแม้แต่ชีวิตก็สละให้เพื่อนได้นะครับอันนี้คือเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะครับ
ครับ
แมน
ก็คือจังลุงกำนันนี่ใช้เฮานี่ละ
อืม
ครับผม
นะครับเพื่อนแนะนำประโยชน์นี่คือเพื่อน
อืม
แมน
แนะนำประโยชน์แบบไรครับพี่น้องครับ
พอแย่ขอจะไปขายปุ๋ยน้ำไข่เถาะอันนี้เป็นอาหารเสริมเขาจัดรายการโทรทัศน์ห้าเทียขายปุ๋ยได้จักสอบสองสอบเพราะได้10
นะครับ
บาท20 บาทอันนี้สวนกันไปเด้
อืม
ครับผมเพื่อนจะทำซัวเกิดความเสียหายก็ค่อยห้ามไว้จักสันมันบ่ดีนะน้องเด้อนะครับจังผมสิไปเฮ็ดซัวนี่พระยาจาผมก็บอกมันบ่ดีได้ละนะครับอันนี้คือ
เออ <laughs>
ดีนะครับเพื่อนแนะนำประโยชน์นะครับ
ครับ
นี่คือดีมากนะครับเพื่อนนะครับมีใจรักบัดเพื่อนประเภทที่4นะครับ
ครับ
ครับ
เพื่อนมีทุกข์กับทุกข์ด้วยนะครับเพื่อนไม่สบายใจก็สบายไม่สบายใจด้วยพระยาจาพง
อืม
อืม
ย่ำเพื่อนมีสุขนะครับก็ดินดีน้ำนะ
อืม
อืม
ครับย่ำน้องมีผู้สาวใหม่ๆมากก็คืออายยิ่งดีกับน้องนั่นแหละ
ครับ ครับ
เออ
อันนี้ก็ดีมากนะครับ
ผม ไอ้สิยับหนีจากห้องให้เจ้าอยู่ผู้เดียว นะครับนี่แหละความขยันขันแข็งเป็นแรงผลัก
<laughs> อา
ความแน่นหนักอดทนเป็นแรงสู้ความอ่อนแอทิ้งไป อย่าย้อนไปดูความหดหู่อย่าให้มีอยู่ในใจ
ครับ
สู้สู้สู้แล้วก็สู้
อืม
ครับ
เราสู้ได้เหมือนแล้ว
ครับ
นะครับ
กับเป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ
ครับผมเพื่อน
ที่รับชมรายการ
ที่ดีก็คือบ่ทำลายน้ำใจเพื่อนนะครับพี่
ครับ
ครับผม
น้องครับรักษาคำบอกคำจานะครับให้กำลังใจกันนะครับมื้อนี้ก็ขอได้รับความขอบคุณ
ครับ เดี๋ยว ข่อยขอจักสองคำเนี่ย
ครับ
ว่า
ขออนุญาตข่อยลืมนะครับเรื่องที่ข่อยเว้าออกอากาศ
ครับ
นะครับท่านกำนันตำบลหนองม่วงนะครับตำบลหนองม่วงอำเภอตำบลบรบือตำบลหนองม่วงอำเภอบรบือจังหวัด
ครับ
ครับ
มหาสารคามนะครับทางนี้ก็ได้ส่งสปายไวน์คูลเลอร์ไปเสร็จก็คือกรณีกำนันถือทางนี้แจ้งความจับเพราะว่าตีลูกบ้าน
อืม ครับ
แล้วบานี้ลูกบ้านก็เลยถอนแจ้งความให้เพราะว่าอีพอกำนันให้ผู้ใหญ่บ้านมากอมว่าถอนซะเพราะทาง
ครับ
อืม
นี้ถอนพอกำนันมาแจ้งจับ บัดนี้พอกำนันสิเอาหาเมื่อนมาทันบ่าอันนี้ข่อยได้ข่าวมา
ครับ อืม
ผมก็ฝากไปถึงพอกำนันตำบลหนองม่วงครับจะรู้ตนพี่น้องเพิ่นยังถอนให้ท่านนะครับบัดนี้ท่านที่ถอนให้เพิ่นเนี่ยบ่ต้องเอาเงินหาหมื่นได้บ่นะครับขอบคุณหลายๆครับอันดาพระจากไปพร้อมครับพี่น้องครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บ้านทุ่งทงนาหน้าหนาวลมเหนือลมว่าคอยนอนหนาวเกือบตายห่มผ้ามันก็อุ่นเพียงกายหนาวรักหนาวใจอ้อยหนาวในดวงแดแพ้มาตุ่มสุมไฟอ้ายบ่อุ่นได้กอดคุณจังว่าโอนาก็ถอยค่อยจากเดี๋ยวนี้ว่างได้นอนข้างเตาไฟมันหนาวใจหนาวสวงขู่ควงลวกลิ้นพินไปจอดไว้นอนคอยหนาวหน่วงหนีไปควงไม่ซ้ำจับให้พี่คอยหวานไหลเด้ ไหลเด้หวานจ้อยจ้อยเบ้าอ้อยคือหลายหวานจ้อยจ้อยเบ้าอ้อยคือหลายจนสิตายทนหนาวหลุดบ่เอาไส้ซ้ำหลุดบ่เอาโอ้ยสายซ้ำ